ถามตีหลีตีหลีตีหลีเรียบร้อยตีหลี
ไปจวดนะหรือว่าอะไร
กดดิเอกดเลยกดเลย
คุณดาวหมดแล้วเหรอ
กดเลยพี่เปิดตีมันตีพูดต่อได้นะตีหลีตีหลีอ่ะ
ปิดประเทศยังปิดประเทศยัง
พี่ปิดแล้วพี่ปิดแล้ว พร้อมอาละวาดพร้อมอาละวาด เอ็มเอเมื่อวานเป็นไงบ้างความรู้สึกเจอทีมไม่เหี้ย อะไรนะสู้กลางไม่ได้ออกนะ รู้เลย
เอาเจอไว้โจกลางทีมกูอะสู้ไม่ได้ตายสองตัวคนออกเกมเลยบอกออกแล้ว ไอ้เชี่ยออกจริงมันมันตายสองตัวสู้ได้ออกเกมเลย
บอก เขาบอกไปเล่นใหม่แล้วไอ้เหี้ยกูเป็นไงบ้างความรู้สึกเจอที
ไม่มีใครมาที่ว่า ขึ้นมาเลยนะ อยู่ดีมันยืนสู้ไม่ได้ออกเกมเลยกูว่าฮะ
ไอ้เหี้ยกูรั่วเลยอะ
ก็ไฮโลเจอลาน่าตายไปสองตัวคนออกเกมเลย ไม่โดนแก๊งโดนแล้วหนึ่งหนึ่งแพ้แล้วโดนไปสองตัวตายสองตัว
เออมันต้องโดนอยู่แล้วมันโดนสโลว์เรื่อยๆอยู่แล้ว
ไม่มันตายสองตัวก็ออกเกมเลย
ต้องรอเวลหกเว้ยเวลหกสโลว์คิวได้ตลอด
ไม่ไม่แต่มันตายสองตัวก็ออกเกมเลย แล้วคือเขาชิบหายอยู่ที่พวกกูไงไอ้ที่มันออกไปเลยอะมันบอกเล่นเกมใหม่ก็ได้วะออกแล้ว มันก็ออกไปเลย ออกจริงแล้วมันไม่เข้ามาเพื่อนมันไปเลยอะกูก็แบบฮะ แล้วพวกกูต้องทำไงอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกลายเป็นว่าเกมเกมเดินกันดีจัดเลยเหี้ยแพ้เฉย
ตอนแรกเกมไม่มาดีแพ้เฉยเลยอะ
ไปโดนเบิร์ตตายตัวหนึ่งเยอะบอกให้
ก็มันออกไปแล้ว
ร้อนเลยนะเอไอ้เหี้ยร้อนเลยว่ะกูร้อนเลยเหี้ย
กูเลย ตายปุ๊บแป๊บเดียวออกเกมเลยมันเพิ่งเวลเวลหกเองมั้ง เกมเพิ่งไม่กี่ทีเองออกเกมแล้ว
ตั้งเลนกลางดีกว่า
ออกจริงแล้วมันไม่เข้ามาเพื่อนไปเลยอะกูก็แบบฮะเล่นกะเล่นกูได้แล้วเกมมันเล่นไม่ได้เหรอวะ
แป๊บนึง ติดกูดาวกูตั้งเลนกลาง
ไอ้เหี้ยแล้วกลายเป็นว่าเกมเกมเดินกันดีจัดเลยเหี้ยแพ้เฉย
เป็นไรวะ อีกแล้วปะ ตอนแรกเกมไม่มาดีแพ้เฉยเลย
เลนกลาง กูจะกลางเพื่อออฟ
เล่นได้ปะเลย ติดคูลดาวน์เหรอ
เดี๋ยว carry ยัง carry
แครี่
Ah, what can I do for you?
ยอมจนก็ได้เชื่อโดนกดยอมจนเนาะค่อยไปแกงเอา
ไม่จนแล้วมันแก๊งเลนกูเนี่ย
เอ้ยเอไฟมาใช่ป่ะที่บ้านอะ
ฮะ ไฟมาอะไรพี่ไฟพี่แจ็คอะ
เออเฮ้ยมันเอาตั๋วมันเอาตั๋วไอ้นี่ได้แล้วนะมันเอาตั๋ว
มาขับ
เปิดได้แล้วนะ
เมื่อวานโอ้ยผมสุ่มไปหมื่นหกพันตัวแล้วเมื่อวานเนี้ย
เนี่ยเอาตั๋วเอาตั๋วมาสุ่มเนี่ย
โอ้โหหมดไปหมื่นหกพันตัวแล้วพี่
ไม่ได้เฮียอะไรปะ
โอ้โหอย่าถามว่าได้อะไรเลยโอ้โห ถามว่าตกอะไรไหมดีกว่า
<laughs> เฮ้ยอุ้ยโอ้โหเฮียลงอะไรอ่ะ
ติดคุณได้เกมเล่นไม่ได้หรอ
บอกจะไปบ้านเพื่อนต่อไม่เอา
พี่จะไปเปล่าเออ
โอ้โหขอ เกลือจัดเลยรู้สึกว่าตอนนี้เกลือกว่าเมื่อก่อนอีกเนาะ
ไปพี่เกมเล่นไม่ได้เลยเหรอ เห็นคนบ่นตั้งนานแล้วว่าเกมเล่นไม่ได้
ที่แม่งล็อกล็อกจูดจัดเลยว่ะ แม่งล็อกยูดจัดเลย
กูว่าเกมนี้ไม่ได้ว่ะโจ แต่เล่นไม่ได้พี่จากที่ที่อ่าน Discord แล้ว
ไม่ได้เหรอ
สอง
อุ้ย
นะ ใช่เหรอ
ดูดิ ก็ถูกใจขาดสอง
อืม
ขนาดนี้เลยเหรอ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า อือหือ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอได้ของอะไรบ้างปะเมื่อวานอะหมื่นหกหกพันอะ
โอ้อย่าถามว่าได้อะไรเลย
เฮ้ย
ถามว่าได้กูดีกว่า
เฮ้ยมาแล้วหนึ่งกล่องกล่องน้ำเงิน
โอ้
อะไรอะ ไอตัวเหล้าอะ
ได้กองเงินได้ไงวะ
ดังเก้นอะ
ได้กองเงินแล้วกูไม่ได้เลย เฮีย
ได้ดังเก้นมาตัวละ โอ้โหเฮียเอียงเกิน
ดูได้เลย
อือหือ
ต้องหาไอ้นี่ต้องหากล่องม่วงกับกล่องทองอ่ะ
หนึ่งสอง
ที่เหลือมีครบแล้ว
สามสี่ห้า โอ้โหหาหากันง่ายจัด
เฮียเขาเล่นแค่แปดสิบสามตาได้กล่องม่วงแล้วไอ้กล่องฟ้าแล้ว กูเล่นแค่สามร้อยตาแล้วยังไม่ได้สักกล่องเลยกล่องฟ้า
ยังไม่ได้กล่องสักกล่องเลย
ยังไม่ได้กล่องฟ้าเลยพี่ได้กล่องเขียวกล่องเขียวไม่ครบเลย กล่องเขียวขาดธรรมดอนกล่องฟ้ามันสักกล่องเลย
พี่พี่เพิ่งได้แค่กล่องเดียวเองนะกล่องอื่นยังไม่ได้
กดกดกด
เฮ้ย
บอก
เอ้ยกล่องเขียวหนึ่งว่ะเอ้าไอ้เหี้ยเอาเริ่มเลยกูได้กล่องเขียว
ได้ เออมันไม่บั๊กหรอกมันได้มันได้ไม่กลัว
เอ้า ได้ใช่ไหมโอเคตกใจ
มันได้
โอเคได้ก็สวยอยู่ ไปสักตาเลยจะได้ หลับฝันดี
ผมว่าเกมนี้ไม่ไม่พี่ผมว่าเกมหน้านี้ไม่ได้พี่ ผมอ่าน Discord แล้วดูแล้วมันคนบ่นตั้งแต่นานละ หลายชั่วโมงละ
มึงจับคู่ไม่เจอเหรอ
จับคู่ไม่เจอบ่นหลายชั่วโมงละ
ใช่เหรอ เศร้าเลยวะเปิดตัวต่อแล้วกัน
แต่จะเล่นไม่ได้จริง
พี่ไปดูกายหงิดเล่นเกมนี่มาอะไรวะไอ มันเป็นเกมแบบ
เฮเวนไนท์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันชื่อเกมว่าอะไรวะ มันชื่อว่า Walk of Life อ่ะ เป็นเกมเกี่ยวกับ สมมุติให้อาชีพมาใช่ป่ะให้อาชีพในเกมมาใช่ป่ะปุ๊บอะแล้วเราอ่ะก็ต้องเล่นว่าให้ให้ทำให้ชีวิตเราไม่ล้มละลายอ่ะ เหมือนทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอาชีพพวกอะไรนะ นักผจญภัยพนักงานบ้าคลั่งอะไรพนักงานผู้บ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ยนักผจญภัยแล้วก็ อาชีพต่างๆอ่ะให้ให้เล่นอ่ะ แต่ดูเพลินๆเล่นน่าเล่นอยู่
ส่ง
โอ้ย เลอะแล้ว หลุดแล้วมั้งเนี่ย
เช็คก่อน
เล่นไม่ได้มั้งเอง
นั่นสิผมว่าเล่นไม่ได้แล้ว
ไปเล่น Mobile Legends ต่อดีกว่า กำลังกำลังดันในนี่อยู่ดัน rank อยู่
ที่กูดาวอ่ะ
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้แล้วเห็นใน Discord แล้วเห็นบ่นกันอยู่
เล่นไม่ได้แล้วทรงนี้ เดี๋ยวไปซื้อเอ่อ
มันบ่น
sound card ดีกว่า stream Mobile Legends ดีกว่าวะ เอ stream อาร์ วี ป่ะ
พี่เล่นหรือเปล่าพี่ผมเล่นอยู่
พี่เล่น Mobile Legends นะดิ
เอ๊ะปกติ อาร์ วี ทำไมอะพี่เล่น Origin
สี่ห้าแต่ให้เอ stream ไหม
อ่ะ บอกห้องอ่ะ
นี่ใครวะเนี่ยนี่เดฟเหรอวะ
อือหือไปไกลเลย
แดงนี่คือเดฟเหรอวะ
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า มีสูตรวะมีสูตรวะ
กด Mobile Legends กับพี่แจ๊คก็ได้พี่แจ๊คต้องอยู่ Mobile Legends นะ
โอ้ยเฮียเกือบกล่องฟ้า
กูน้อย แรงกูน้อยเล่นขับไม่ได้หรอกแรงกูน้อย
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าไม่เอโอ้โหเอดึงแป๊บเดียว มันเล่นง่าย ช่วงแรกๆอ่ะ กูแรงตำนานยังเล่นง่ายอยู่เลย มันจะไปยากช่วงเก็บดาวอ่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า เอาจริงกูตั้งแต่กูประสบการณ์เล่น Mobile Legends มาสองพันเกมนะเว้ย มึงเล่นเจอที่ประเทศอะไรก็ได้อย่าเจอพม่า กูเอาจริงกูไม่ได้กูไม่ได้นี่ดูถูกนะเว้ย แต่เหมือนเน็ตบ้านประเทศเขาแม่งไม่ไม่แรงอ่ะ เวลาเล่นแล้วมันแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอมีพม่าสามคนในทีมมันนั้นกูแบบ อื้อหืออยากออกเกมเลยอ่ะไอ้สัตว์แพ้ยับเลย แบกไม่ไหว
ผมคุยกับเดฟ ผมคุยกับเดฟเกมอยู่
เออ
มันทักมาถามอาการ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า โอ้ที่ตั๋วมันเยอะเกิน หนึ่งสองสามสี่ ห้า โอ้โห มึงลงเหมือนล็อกยูทอะ ได้ตัวอะไรมาเนี่ย อาร์เมดอนเหรอเอ้ย ตัวที่หน้าเหมือนหนูเหรอ
Ah, what can I do for you?
ตัวที่หน้าเหมือนหนูตัวอะไรวะ อ๋อได้กบได้กบกับได้ดังเคน ไป
ไม่ได้ผมคุยกับเดฟแล้วพี่มันเป็นตัวแทนเดฟมันทักมาคุยกับผมมันขอถามอาการ
เป็นไง
บอกสำรวจเดฟแล้วมันบอกว่าทางเราก็อยากแก้แผนรู้สึกเหมือนกัน มาถามว่าเป็นตัวแทนเดฟบอกว่าจะถามอาการว่ากดห้องแล้วโดนคุณด่าทุกครั้งผมเลยโดนบอกโดนทุกครั้ง บอกโอเคเดี๋ยวส่งเรื่องให้เดฟให้ อืมทักมาหาผม
อยากได้ทันเดอร์ว่ะพี่เดย์ก็อยากได้พี่เดย์ด้วยอ่ะ พี่ได้กล่องอะไรกล่องทอง
ทันเดอร์มีแล้วสองตัวด้วยทันเดอร์ไม่ใช่ตัวเดียว
เออทันเดอร์น่าโดนเหมือนกัน
โจมันขิงครับพี่ไอโจมันขิง
แอคก็ได้แอคก่อน หนึ่ง
มีแล้วแอคอะ
สอง สาม
ไปแล้วปิดคอมแล้วไม่ได้แล้ว
สี่ กูไม่มีอะไรเลยไงตอนเนี้ยกูอยากได้อ่ะ
นอนดีฟ้า
เฮ้ย
นอน
ปึ๊บ ปึ๊บ นอนอะไรเอเด้อเถอะไปกันนอนกัน
โอ้โหเกมเล่นไม่ได้ทำอะไรหรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่มันก็เล่นไม่ได้จริงๆอะเซ็งเลยอยากลั่นด้วย
เนี่ยเดฟมันตอบใน Discord เนี่ยมันบอกว่าทักมาครับ
โอ้ยเฮียอะไรแม่งล็อกยูทว่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ทำอะไรได้นอน เดี๋ยวกูจะเล่นสักเกมซะหน่อย ที่กล่องม่วงไม่ได้ยากจังวะ หนึ่ง สองสามสี่ห้า เฮ้ย โอ้โหเฮีย มันเด้งไปได้ยังไงวะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า
เรามีทีมดูแลเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกโดยเฉพาะ อยู่แต่ไม่มีคนที่อยู่ไทยเลย test เองไม่ได้ครับเพราะผมเองก็ไม่เจอคุณดาว
หนึ่ง
มีทีมดูแลเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลก
มันเจอคู่คู่
สอง
คู่อื่นหรือเปล่ามันเลยไม่เจอคู่ดาวมันเจอคู่อื่นหรือเปล่า
สาม เออมันมีแต่ต่างชาติเปล่าเจอแบบจับเจอต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ลองเล่นกับต่างชาติดูป่ะล่ะ
มีทีมดูแลเซิร์ฟ
โอ้ปิงอย่าเล่นแหลก
หนึ่ง
แหลกปีเลยไม่ได้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ไอ้เหี้ยกูใช้กูใช้ไปเรื่อยป่ะนะสุดไปเรื่อยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้ากดลงเลขห้าด้วย ดอกนี้ โอ้ย โอ้โหเหี้ยเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยเกมแม่งหลอกอยู่คุณว่ะ เฮ้ยถ้าพรุ่งนี้เรามาเปิดก็คือร้อยห้าสิบตั๋วเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิมพี่เอ้ยพรุ่งนี้มันจะติดมันจะรีไหม
โอเค
ก็จะมีจะมีห้าสิบเก้าสิบแล้วก็ร้อยร้อยห้าสิบ
มันจะมีเวลาบอก ใช่ห้าสิบเก้าสิบร้อยห้าสิบ
ถ้ามามามาพรุ่งนี้มันรีป่ะ
รีพี่
รีเป็นเป็นห้าสิบใหม่ถูกป่ะ
ใช่พี่มันมีเวลาบอกพี่ต้องชี้ดูดิมันจะมีเวลาบอก
มันบอกว่า reset เร็วๆนี้
อย่าไปกลัวผมอะผมร้อยห้าสิบอันนะได้กองเคียวสองอันผมยังไม่คุยเลย
<coughs> พี่ได้กล่องฟ้ามากล่องกล่องเขียวมากล่องเนี่ย
ไม่ร้อยห้าสิบครั้งอะได้กองเคียวสองอันสามสองสามอันนะแถมตัวซ้ำด้วยผมยังไม่คุยเลย
ใช่เหรอ
ไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกลับมาที่จอกู
ไอโจแม่งได้ชิบหายเลยพี่ผม
ลงไม่มา
ใช่เหรอลั่นเลยเหรอ
งงมาก เออ
ไอดีไอดีมันล็อกยูทป่ะวะ
เออ
เฮ้ยกล่องเขียวมาหนึ่งแอคมาดิ
ผมงงวะ
เอาตัวอะไรอ่ะ
นะ อะไรวะ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ว่า
อ๋อพี่ได้แอคเคิร์ดมาเอ
ถ้า
เอพี่ได้แอคเคิร์ดมาอีกตัวละสามตัวละ
อยากใช้รวมถึงเว็บไซต์ Facebook Instagram YouTube TikTok ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่มึงบอก แล้วมันก็บอกว่าสวัสดีครับท่าน
อยากได้แอค
ส่วนลดที่เราสามารถมอบให้ท่านได้
ห้าเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมด สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่สามารถให้ได้มากกว่านี้แล้ว โปรดส่งส่งรหัสบริการที่คุณต้องการรับส่วนลดมาให้เราเราจะตรวจสอบ และ
ไอ้เหี้ยกล่องม่วงม่วงกับอะไรอะ
แล้วส่งให้เลย มันก็เหมือนเดิมป่าวะ
นี่ทันเดอร์ก็เฟียว ไม่สักตัวดิขอแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะเบิ่มเบิ่มอ่ะ โอ้โหไม่เบิ่มเลย พี่ได้แอคเคิร์ดจริงๆอยากได้แอคนะเนี่ยเล่นแอคบ่อยแอคแม่งไม่ได้เลย อยากแอคนิดนึงอ่ะ ขอแอคหน่อยละกัน
พี่เราใช้การเลิกใช่ปะ พี่โจ
ใช่ใช่ยกเลิก ไลฟ์โปรที่ค้าง
กล่องม่วงไอ้เหี้ย
มึงบอกมันนะสามารถแก้แก้
หนึ่ง สอง สาม
แก้ไขให้เราหรือยก้
สี่หา
ยกเลิกพอได้แล้วแต่มันนะ
ไปด้วยความเร็วทีมเหลอ ว่าแล้ว แม่งกระเด้งไปหาตั๋ว เด้งไปหาตั๋วว่ะ เฮ้ยมึงเกินไปมึงเด้งหาตั๋วเกิน
ไม่ชินไงไม่ชินไงไอ้เอ็มไม่ชินไง
หนึ่ง
บอกดิว่า
ยังไม่ชิน
สอง
ต้องเป็น
สามสี่
สองร้อยตั๋วสุ่มสองร้อยครั้งอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเรื่องมันเล็กที่พี่เจออะครบห้าสิบครั้งยังถ้ายังไม่ครบไม่ต้องตื่นเต้น
ห้า พี่
อืม
พี่ได้สี่สิบเก้าครั้งละ กูจะเปิดห้าสิบทีพอไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวกูไว้รีไว้พรุ่งนี้เก็บตั๋วไว้เปิดพรุ่งนี้
ของไม่พอ เดี๋ยวของไม่พอ ต้องกี่ทีบอกไปต้องหมดตัว
ห้าสิบทีแล้วพอแล้ววันนี้ห้าสิบทีพอ
หมดตัว
ไม่เอาเดี๋ยวกูรอมันรีก่อนมันจะได้เริ่มใหม่
เดี๋ยวไม่เอาไอคิวไอคิวจะเก็บไว้หมื่นตัวเป็นไงเพื่อน
<laughs>
หมดหมดแล้วหมดตัว
แห้งเลย โอ้
หมดตัวแล้ว
กูพักก่อนแล้วกันตกลงไม่เล่นใช่เล่นไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
สุ่มหมดเลย
มากูปิด stream แล้ว
บอกเลย
ไก่ปูแล้วบิดตีเผลอเลยมามานั่งเปิดตั๋วยังไม่ได้เล่นเกม
ทีมงานกูทำอะไรเนี่ยยังไงรบกวนส่ง ให้กูส่งไฟล์ให้ด้วยโอ้โหนอกจากให้กูแคปให้กูต้องส่งไฟล์ให้มึงอีก